จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากผมย้ายภูเขาไฟแล้วก็นำมาสร้างเป็นฐานลับของตัวเองเพื่อพิสูจน์ว่าฐานนี้เนี่ยมันจะปลอดภัยแค่ไหนโดยตอนจบเนี่ยผมจะนำกวางแล้วก็ลัทธิมาบุกเพื่อที่จะดูว่าจะสามารถป้องกันได้หรือเปล่าก่อนที่จะเริ่มคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ใครกดไลค์เนี่ยขอให้หน้าตาดีสวยหล่อกันทุกคนเลยและก็อย่าลืมบอกจำนวนวันด้วยล่ะเอาล่ะไปติดตามรับชมคลิปกันเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวก่อนฟังทางนี้ใครกำลังเล่น Roblox หาก Robux ของคุณกำลังจะหมดหรือต้องการหาร้านเติมเกมดีๆผมขอแนะนำร้าน Termcodegame ร้านบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ให้บริการมานานกว่า ห้า ปี ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีโปรโมชั่นเติม Roblox ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวถูกกว่าเติมเองถึง หกร้อย บาทแถมเป็น Robux แท้อย่างแน่นอนปลอดภัยสะดวกสุดๆแถมยังมีโค้ดไอเทมเกมพิเศษอีกมากมายไอเทมเด็ดๆวางจำหน่ายด้วยนะของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆไปจัดกันได้เลยฮะนอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆให้เติมอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และเกมอื่นอีกมากมายอย่าลืมทักเพจ Termcodegame กันด้วยล่ะบริการไวใส่ใจลูกค้าการันตีความปลอดภัยอย่าลืมใส่โค้ด ที จี เอ เอ็น ที เอช สองห้า เพื่อรับส่วนลดพิเศษลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปเติมกันอ้าวแล้วครับน้องๆครับวันนี้เนี่ยผมจะสร้างบ้านที่มันเกี่ยวข้องกับลาวาก่อนที่จะทดสอบให้แบบพวกลัทธิหรือไม่ก็พวกกวางเนี่ยมันบุกเข้ามานั่นเองนะซึ่งวันนี้ผมก็อยู่กับพี่เหนือนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยก็จะมาช่วยกันสร้างนั่นเองก็รอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะคุณผู้ชมนะโดยอย่างแรกเดี๋ยวเราก็ได้คำสั่งทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือผมได้คำสั่งทุกอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่แต่แต่จริงๆเนี่ยอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดก็คืออุปกรณ์ที่ไว้สำหรับการสร้างนะครับนั่นก็คือ building tools เนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปหาไบโอมลาวานั่นเองครับว่าไบโอมลาวามันอยู่ตรงไหนเนาะโอ้โหตอนนี้เรามาถึงปราสาทข้างในแล้วครับซึ่งผมคิดว่าไอตัวลาวานี่มันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับนะน้องๆนะถ้าหากว่าเรายกมันไปได้หมดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองยกไปดูก่อนละกันนะครับนะเหมือนพี่เดี๋ยวแกจะยกบางสิ่งบางอย่างไปผมดูซิว่าผมสามารถยกเจ้านี้ไปได้ไหมนะอ๋อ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 ยกไปนี่มันยกไปทั้งภูเขาเลยหรือเปล่านะครับดูเหมือนว่าจะยกไปทั้งภูเขาเลยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเอาทั้งบ้านภูเขาเนี่ยไปไว้ตรงโซนของเราเลยนะครับโอ้โหแม่งใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มากใหญ่มากเหมือนว่าเราจะไปทั้งภูเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปวางดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับน้องๆนะมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมนะโอ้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 มันใหญ่มากนะครับนะใหญ่เกินเนี่ยใหญ่เกินใหญ่เกินแบบนี้มันน่าจะครอบคลุมพื้นที่ของเราไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะซึ่งทางเข้ามันก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นลาวานะครับแต่แน่นอนครับว่าผมว่าเราน่าจะต้องแบบเอาข้างบนนี้ลงมานิดหน่อยแล้วกันเอาข้างบนลงมานิดหน่อยแล้วเรายกกองไฟขึ้นมาหน่อยแล้วกันยกกองไฟขึ้นมาหน่อยแล้วยกสถานที่ที่แห่งนี้ขึ้นมาด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะย้ายกองไฟของเราเนี่ยเข้าไปข้างในสักหน่อยแล้วกันอ่ะเข้าไปข้างในสักหน่อยนะโอ้โหโต๊ะบูชาเลยแล้วกันเนาะแบบนี้ไปเลยนะครับนะนี่โต๊ะบูชาของเราโอ้โห ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแล้วก็พยายามที่จะย้ายของลงไปข้างล่างก่อนนะครับคุณผู้ชมนะเพราะว่าเราจะทำเป็นเหมือนแบบเป็นพื้นที่ลาวานั่นเองโอ้โห แต่ทั้งหมดน้ำมันของเรามันก็ลงไปด้วยหมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ปรับพื้นที่ต่อไปแล้วปรับลงไปเรื่อยๆปรับลงไปเรื่อยๆตรงนี้เราก็ปรับลงไปนะครับไม่มีอะไรเสียหายนะส่วนไอ้แผ่นกระดานใหญ่ๆตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเป็นจุดอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ปรับลงไปด้วยนะครับนะข้างล่างบ้านเรานี่แบบมีบ่อลาวานะมีบ่อลาวาแค่นี้ก็จะได้อยู่นะคุณผู้ชมนะแล้วก็มาสร้างแบบพวกบ้านมาไว้ข้างในหน่อยแล้วกันแต่แน่นอนว่าพื้นที่ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างที่จะยกสูงนะครับผมจะขยับเจ้าตรงนี้เนี่ยเข้ามานิดหน่อยเนาะเอ้ยเอ้ยแต่ตรงนี้แบบมีอ่าหอคอยนะครับผมอยากได้หอคอยอ่ะเดี๋ยวเอาหอคอยมาด้วยแล้วกันนะอยากได้หอคอยไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเราเอาหอคอยมาไว้ที่บ้านนะครับนะเอาหอคอยมาวางไว้หน้าบ้านนะครับนี่ฮะมาวางไว้หน้าบ้านส่วนต้นไม้นี้ขยับออกไปหน่อยนะครับต้นไม้นี้ขยับมาอยู่ไว้อยู่บนภูเขาไปนี่ครับน้องๆครับเราย้ายเราย้ายต้นไม้มาวางไว้บนภูเขานะโอ้โห มันต้องโหดแค่ไหนวะเนี่ย ย้ายต้นไม้มาวางไว้บนภูเขาวางไว้หลายต้นเลยนี่แบบนี้ไปเลยส่วนตรงนี้ก็เป็นหอคอยเฝ้าระวังแล้วก็เอามาวางไว้หน้าทางเข้าอีกนี่แล้วก็ปรับระดับให้มันอยู่ในให้มันให้มันอยู่เท่าๆกันเนาะเอ้ยเรามีโรงพยาบาลด้วยว่ะเดี๋ยวเราเอาโรงพยาบาลย้ายไปอยู่ข้างในเลยนะครับคุณผู้ชมนะนี่ย้ายไปเลยมันเป็นพื้นที่บูชายัญใช่ไหมตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับนะเปลี่ยนเอาโรงพยาบาลย้ายมาอยู่ข้างในด้วย
ขาดไม่ได้จริงๆนะไอ้โรงพยาบาลเนี่ย
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้โอ้โหเผื่อมีคนตกลงไปในลาวาไงพี่แล้วผมติดไฟตลอดเลยอ่ะพี่ทำไงดีอ่ะ
เออ ขึ้นไม่ได้ด้วย
เนี่ยพี่
ร้านตรงกลางแล้วไฟมันจะหายอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
พี่ พี่ผมหายหายขึ้นไม่ได้เอ้ยพี่มันขึ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> โดนหลุมดำดูดต้องให้น้องๆช่วยกันกดไลค์กด sub หรือเปล่าอะไรถึงจะขึ้นมาได้อะต้องให้น้องๆกด sub ก่อนมันถึงจะขึ้นมาได้
อ๋อต้องเราต้องช่วยกันกด sub กันกดด้วยนะครับนะอ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อพี่
ไงเห็นไหม
อ้าวอ้าวอ้าวคนขายเนื้อคนขายเนื้อตกลงไปแล้วพี่
<laughs> เอาไงดี
อ้าวคนขายเนื้อคนขายเนื้อตายไปแล้วเราจะบินไม่เจอตรงไหนเลยเอ้ยเจอห้องน้ำนี่เอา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 ห้องน้ำไปแทนไหมเอาห้องน้ำไปแทนแล้วกันนะได้แล้วครับคุณผู้ชมครับเราได้ห้องน้ำมาแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะน้องๆเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเอาห้องน้ำเนี่ยไปวางไว้ข้างในเลยแล้วกันแล้วพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะแบบสร้างของตกแต่งข้างในให้หมดเลยเนาะว่าแบบมันต้องสร้างยังไงเนาะเอาละเดี๋ยวกำลังมาทางนี้ละโอเคโอเคโอเคนี่มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็กดหมุนหน่อยได้ไหมพี่ในนี้เราแบบต้องมีแบบที่ห้องน้ำเลยพี่
ต้อง เรียบร้อย ใช่ใช่เราต้องมีสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์ต้องมาที่หนึ่งอันดับหนึ่งนะครับ
ใช่อันดับหนึ่งต้องมาก่อนเลยเรื่องห้องน้ำเนี่ยต้องบอกเลยว่าตรงแท่นบูชาของเราเนี่ยมีคบเพลิงวางไว้นะครับนะมีกองไฟของเราวางไว้เพื่อที่จะให้สามารถแบบเอาคนมาวางไว้แล้วเราก็ได้ไฟด้วยแล้วเราก็ได้แบบเอ่อได้ของบูชายัญด้วยนะบอกเลยว่าโคตรเท่เนาะเรามีแบบของ infinity แล้วเอามาเป็นที่แบบเทขยะตรงนี้ไปอ่ะไปโอเคซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะสร้างกำแพงก่อนแล้วกันนะสร้างกำแพงแบบป้องกันนะป้องกันป้องกันขยายวงตรงนี้ด้วยโอเค ขยายวงแล้วก็เดี๋ยวเราขยายตรงโซนนี้อีกนะโซนตรงห้องน้ำห้องน้ำต้องมีไฟนะอันนี้เราก็ต้องวางไว้เพื่อที่จะแบบกันไม่ให้แบบคนมาเดินตกด้วยครับนะอาจจะแบบต้องวางไว้กันไว้นิดหน่อยเนาะคุณผู้ชมเนาะไม่งั้นเนี่ยคนเรา <laughs> เดี๋ยวมันก็เดินตกกันหมดก็ชิบหายกันหมดเลยดิใช่ไหมวางไว้แบบนี้อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห
โอ้ช่วยพี่ด้วย
อ๋อพี่พี่เหนืออะไรเนี่ยพี่จะแบบสร้างแคมป์ช่วยเด็กในนี้เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็นำเด็กหนึ่งล้านคนเนี่ยมาวางไว้ข้างล่างเลยพี่โอ้โหต้องบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับคุณผู้ชมนะพอเราเดินลงมาตรงนี้ปุ๊บโอ้โหดูดูดูแล้วแบบตรงนี้ก็เป็นแบบสถานที่เด็กอยู่เนาะโคตรเท่อะเด็กหนึ่งล้านคน
อะไรวะเนี่ย
วี เอส บ่อลาวานะครับนะโอ้ดูดิดูดิดูยังไงก็แบบโอ้โหเป็นฐานที่น่าจะปลอดภัยมากนะครับนะน้องๆนะโอเคตอนนี้เราก็จะสร้างบันไดต่อนะครับนะซึ่งพี่เหนือก็ได้ทำไว้เพียงเท่านี้แต่ผมเนี่ยจะมาปรับปรุงมันเองนะครับน้องๆนะซึ่งทางลงของเราเดี๋ยวก็ต้องทำให้มันดีๆหน่อยเนาะโอ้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 อะไรวะเนี่ยเหมือนว่าต้องแบบปรับให้มันขนาดขึ้นนิดหน่อยนะแบบนี้ใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะแบบนี้นิดหน่อยแล้วก็เอาเอามันขึ้นมาหน่อยเอามันขึ้นมาหน่อยอ่ะเอามันขึ้นมาหน่อยแล้วก็อาจจะต้องปรับตรงนี้ให้มันแบบดันเข้าไปนิดหน่อยอย่างนี้อย่างนี้โอเคเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมนะทางลงไปสู่ข้างล่างของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยเราน่าจะแบบให้เด็กแบบมันมันรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับนะต้องบอกเลยว่าฐานเรามันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเหลือแต่หน้าทางออกนะซึ่งหน้าทางออกเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเอาแบบพวกกำแพงเนี่ยไปวางไว้เสริมเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทางเข้าแบบพวกผีพวกอะไรพวกนี้มันจะเข้ามาได้นะอย่างเช่นพวกเวนดิโก้อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะขยับตรงนี้มันนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะก๊อปแล้วก็เอามาวางไว้เยอะๆเลยนะครับนะผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับนะเหลือแต่ทางเข้าที่จะจะต้องปรับปรุงนิดหน่อยแต่แบบผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาเอาให้มันเข้ายังไงดีจะให้แบบปีนเข้าไปเลยไปไหมนะให้ปีนเข้าไปดีไหมอันนี้กำลังคิดอยู่นะครับนะเอายังไงดีตอนนี้เราก็เสริมหอคอยตรงนี้มาอีกอันหนึ่งเอออย่างนี้นะคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเราอยากจะเข้ามาเนี่ยเราจะต้องโดดเข้ามานะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับนะทางเข้าเราจะต้องแบบปีนขึ้นมาตรงนี้แล้วก็โดดเข้ามาพี่นี่ไงพวกกวางอะไรพวกนั้นก็จะเข้ามาไม่ได้นะเพราะว่ามันขึ้นไอหอคอยนี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะตอนนี้เนี่ยผมก็จะสร้างบันไดที่จะสามารถขึ้นลงตรงบริเวณนี้ด้วยด้วยนะครับนะเพราะว่าเราจะต้องออกด้วยนะครับไม่ใช่เราจะต้องอยู่ข้างในอย่างเดียวเราจะต้องออกมาด้วยเนาะซึ่งทางเนี่ยมันอาจจะดูแปลกนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราอาจจะต้องจัดมุมให้มันเรียบร้อยเหมือนเดิมนะอาจจะยากนิดหน่อยแต่ถ้าหากว่าน้องๆฝึกไปฝึกมาเนี่ยยังไงก็ทำได้อย่างแน่นอนครับนะแค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับนะทางขึ้นโอ้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วส่วนตอนนี้พี่เนี่ยก็น่าจะกำลังจัดสรรของที่อยู่ข้างในนะครับนะผมก็คิดว่าตรงนี้ก็มันก็น่าจะพร้อมแล้วแต่แต่เราต้องดูข้างนอกเลยเนาะข้างนอกเนี่ยมันก็เหมือนว่าน่าจะไม่มีตัวอะไรปีนขึ้นมาได้นะครับดังนั้นผมก็จะต้องแบบสร้างทางที่มันสามารถปีนขึ้นมาได้นะหมายถึงว่าเราเนี่ยก็จะต้องปีนออกไปด้วยนะครับไม่ใช่แบบให้แบบอ่าพวกกวางอะไรพวกนี้มันปีนเข้ามาไม่ได้เราก็ต้องเอาตัวเองออกไปด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็ปรับให้ตรงนี้เนี่ยมันยืดยาวไปเลยนะครับยืดยาวแบบนี้ไปเลยนี่
เฮ้ย
เป็นภูเขาที่สามารถปีนขึ้นมาได้จริงนะครับเออแบบนี้แหละแบบนี้แหละก็คือคนสามารถแบบเดินขึ้นมาได้นะครับนะเดินขึ้นมาแบบนี้ได้ไปเลยแล้วก็เวลาเราวิ่งเนี่ยเราก็ขึ้นหอคอยขึ้นไปอยู่ชั้นบนสุดก็ได้หรือไม่ก็ตรงกลางเนี่ยแล้วก็โดดลงมานะครับนะต้องบอกเลยว่าฐานเนี่ยดูโคตรดีเลยโอ้โหโคตรคูลเลยตรงนี้เดี๋ยวเราขยับเข้ามาวางไว้แต่ละอันวางไปเรื่อยๆเจ๋งเลยใช่ไหมโอ้โหดูเด็กพวกนี้โอ้โหพี่ผมว่าเราต้องช่วยเด็กมากกว่านี้ว่ะเด็กมีแค่นี้เองเหรอ
เนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยเต็มเลยเนี่ยมาเก็บไหมล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้โหดูบ้านในเก้าสิบเก้าคืนสิครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะเทพมากนะเข้ามาข้างในเนี่ยก็ตรงนี้เป็นที่ช่วยสำหรับเด็กพอขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นฐานนะครับจะเป็นที่นอนของพวกเรารวมไปถึงที่คราฟกระสุนแล้วก็มีอาหารตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลแล้วก็มีห้องน้ำและข้างนอกเนี่ยถ้าหากว่าจะออกไปเนี่ยก็มีกำแพงสูงขนาดใหญ่ป้องกันไม่ให้พวกเจ้ากวางเข้ามารวมไปถึงหอคอยป้องกันนะครับนะโอ้โหต้องบอกเลยว่าฐานนี้แบบโคตรเท่เลยนะเนี่ยฐานนี้เท่มากจริงๆนะครับนะผมว่านะเดี๋ยวน่าจะไปทดสอบคืนนี้แหละว่าพวกกวางเนี่ยกับพวกลัทธิเนี่ยมันจะสามารถบุกเข้ามาได้ไหมนั่นเองครับคุณผู้ชมนะเราจะไปทดสอบกันเลยเนาะคุณผู้ชมแล้วคืนนี้ว่าพวกกวางเนี่ยบุกมาเข้ามาได้ไหมเพราะว่าเราก็เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเด็กตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำอะไรต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่คราฟของรวมไปถึงกองไฟ
เฮ้ยดูสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ย
ที่ตรงนี้
ฐานลาวาเนี่ย
ใช่พี่ผมว่าตรงนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วน่าจะเอ่อเพียงพอที่เราอยากจะทดสอบคืนนี้นะพี่พร้อมยัง โหดูสิคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นฐานไว้สำหรับการป้องกันไม่ให้พวกลัทธิบุกเข้ามาได้นะมีการป้องกันโอ้โหภูเขาไฟกลายเป็นบ้านพวกผมไปแล้วครับเปลี่ยนภูเขาไฟให้เป็นบ้านนั่นเองนะโดยการย้ายภูเขาไฟเนี่ยมาไว้ตรงข้างในตรงแคมป์ไฟนะเดินขึ้นไปดูได้เลยนี่โอ้โห สามารถเดินขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดได้ด้วยนะครับนะโอ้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 ยโอ้ยกวางบุกกวางบุกข้างในกวางบุกข้างในเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้โห
ใช่ใช่เหรอกองบุกข้างในเหรอ
เมื่อกี้กวางบุกข้างในอ้าวแล้วใครเป็นไรงงเลยจู่ๆกวางบุกข้างในครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเมื่อกี้กวางบุกข้างในเอาละนะคุณผู้ชมตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนเอ้ยเหมือนว่ากวางจะมาครับโอ้โหกวางอะไรวะนั่นน่ะยิงปืนเออเออยิงปืนไล่ยิงปืนไล่โอ้โห เหมือนว่า
เฮ้ยได้ยินเสียงปืนอารันมันมาเหรอ
มันมาพี่แต่แบบเหมือนว่ามันน่าจะกลัวไฟนะเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยแคมป์ไฟของเราเนี่ยน่าจะดับไปแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าแบบพวกกวางมันยังบุกเข้ามาได้ไหมโอ้โห โอ้โหคือมาเต็มเลยโอ้โห นี่มันอะไรวะนั่นน่ะ กวางมาเยอะมาก โอ้โหโอ้โหยิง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 โอ้โห กวางมาเยอะมากครับ ยิงไปให้หมดยิงไปให้หมดเออ
เออมันบุกเราเหรออารันมันบุกเราเหรอ
มันมันมันบุกมันบุกมาแล้วพี่มันบุกมาแล้วบุกมาเยอะมากดูดิดูดิ
โอ้โห ดูตาดิ
โอ้โห โอ้ยเอ้ยพี่พี่แคมแคมไฟเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมยิงมันอยู่หายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ระวังระวัง เฮ้ย
ไม่รู้หายไปได้ยังไงอ่ะ
มันหายไปไหนวะ
ไม่รู้พี่อ๋อมีเค้กให้กินอยู่มีเค้กให้กินอยู่อ่ะกินเค้กไปก่อนโอเคขึ้นไปขึ้นไปต่อครับขึ้นไปต่อกระสุนเรายังเหลืออีกเยอะเลยนะเพราะว่าเรามีของ infinity ตรงนี้นะครับนะนี่ของ infinity เอ้ยแต่ลัทธิอะไรเนี่ยลัทธิอะไรเนี่ยลัทธิบุกเข้ามาในฐานได้ไงเนี่ยโอ้โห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 ผมว่าพวกมันจะบุกมาเต็มข้างนอกตรงนี้เลยเนี่ยดูดิ โอ้โอ้ โอ้โหยิงทิ้งให้หมดยิงทิ้งให้หมดโอ้โห
ตายซะตายซะตายซะบุกมาอย่างเยอะเลยน่าจะประมาณสองล้านตัวนะรอบเนี้ย
โอ้
เยอะมาก
สองล้านตัวจนเกมมันแบบไม่ render แล้วเนี่ยเกมมันมันไม่โหลดเลยอ่ะดูดิมันบินไปบินมาเนี่ยโอ้โห
ๆใช่ มันมาเยอะมากนะครับน้องๆจนเกมกระตุกนะครับ
โอ้เกมกระตุกมาก
ซึ่งก็เป็นเครื่องหมายยืนยันว่าฐานของเราแข็งแรงมากนะมันไม่สามารถบุกเข้ามาได้เลย
ใช่ไม่สามารถบุกเข้ามาได้โอ้โห
โอ้โห
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
มันบุกข้างในด้วย
มันบุกข้างในยิงยิงมันแอบเข้ามาตอนตอนไหนเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย
มันแอบเข้ามาตอนไหนโอเคในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถปกป้องฐานของเราได้นะครับแม้ว่ามันจะมีบางตัวที่แอบเข้ามาแล้วก็ยังมีบางตัวที่มันรอดอยู่เนี่ยเราก็สามารถบุกเข้าเราก็สามารถปกป้องฐานของเราได้นะแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าเจ้ากวางอะไรพวกนี้เนี่ยมันทำฐานเราอะไรไม่ได้นะเนื่องจากว่าฐานของเราเนี่ยมีการป้องกันด้วยไฟนะครับนะซึ่งไฟตอนนี้มันก็ยังไม่ดับนะครับยังมีไฟเหลือเล็กน้อยนะแต่ถ้าหากว่าไฟมันดับเมื่อไหร่ก็ไม่แน่นะครับก็ต้องลองดูว่าไฟมันไม่ดับเนี่ยมันสามารถบุกเข้ามาได้ไหมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับน้องๆแหละคิดว่าแบบมันจะสามารถบุกเข้ามาได้ไหมนะถ้าหากว่าน้องๆชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับนะก็วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเป็นการสร้างบ้านอ่าภูเขาไฟที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยเรามีตั้งแต่พวกหอคอยการป้องกันเวลาเราจะขึ้นไปบนบ้านเนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนนิดหน่อยเนาะก็คือโดดขึ้นมาแบบนี้เพื่อ เพื่อไม่ให้พวกกวางเนี่ยมันสามารถเข้ามาได้นะแล้วเราก็โดดเข้ามาแล้วก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าข้างในเนี่ยปลอดภัยมากๆครับคุณผู้ชมฮะ